สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ สวัสดียามแลงๆ พี่น้อง ช่างก็มาช่วยสองคนพี่น้อง หาก็มาหว่างบ่ายๆ เนาะ สองคนเพิ่นมาก่อน เฮ็ดขดเหล็กพี่น้อง เตรียมสิเทคานลุ่มเนาะ
สวัสดีนะครับ
สบายดีสุผู้สุคนเด้อ ยามแลงๆ พี่น้อง ดีแท็กกับหำแหล่ก็ขนเฟืองคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้คือสิแล้ว มื้อเช้าเพิ่นไปแก่เอาเหล็กฮ้านยายเขียวพี่น้อง เข้าไป ขึ้นไปเคลียร์หนี้ยายเขียวหว่างใดนี่พี่น้องเอ้ย เป็นชั่วโมง <laughs> เคลียร์ไปนำ เว้าเล่นไปนำ ขายเครื่องไปนำ ยายเขียว เพิ่นก็กำลังสิตั้งเฮือนใหม่คือกัน ยายเขียวกับพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนั้นก็บ่พออยู่ ตั้งอีกพี่น้องเอ้ย บ่สุดจักเทื่อเนาะ ผู้ใดก็บ่มีวันแล้ววันพอพี่น้องเอ้ย คนเฮานะ แต่ว่าเฮ็ดเฮือนนี่หมดเงินหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อแล้วเสร็จสับก็คือว่าหั้นแหละ ล้านกว่า คือในคลิปบ่าวบอยหั้นแหละเนาะ เห็นที่ผ่านมาเฮือนของอีเจคนสวย เบิดล้านกว่า ขนาดนี้ก็ยังอยากพอแสนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ฮะ เออ
ไม่ได้ถามซ้ำ
มันมาโทรคุยผู้บ่าวน้อยอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ กูเลยถ่ากินสิ
จ้า ก็ละถาบ่ได้หรอ
โพดโพ
ตอนนี้ว่าบ่าย 2 จะ 3 โมงแล้ว
ตะกี้ว่าสิเป็นหนี้เพิ่นเฮิงแหน่ ก็เลย โอ้ เป็นหนี้มันบ่ได้ดีเด้พี่น้องเอ้ย
จักโมงบ่
คันมีละขอขอดใส่ยังว่า รวมพี่น้อง
4-5 โมงบ่
8,490 บาท ตัวนี้นะจ่ายก่อน บัดนี้ไปเอาอีก 15 เส้นพี่น้อง ตัวนี้นะ 6,915 บาท แล้วมาเติมอีก 1,000 กว่าบาทเนาะ ไปเอาเพิ่มอีก 15 เส้นตะกี้นี่พี่น้อง นี่เป็นเงิน 8,490 บาท เกือบหมื่นพี่น้องเอ้ย
5 โมง ฮะ
โพดโพ 50,000 กว่าบาทพี่น้อง รวมหมด 5-6 หมื่นพู้นแหละเนาะ เพื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ยังปูนก็สิเอาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวพอค่าบล็อกอีก 60,000 พู้นแหละพี่น้อง 60,000 บ่อยู่ดอก คือเจ้าสิไกลก็บ่จัก
เอาเที่ยเอากับอันพวกแบบว่า
บัญชี เขียนชื่อข้างในได้ บัญชีสาวภูทรมีว่าซั่น ปูนแดงถ่อ ขอต่อ ปูนแดง เหล็ก เหล็ก ใบตัด
เฮ้ย จักโมงเฮ้ย
โพดโพพี่น้องเอ้ย
ข่อยนี่จะมาส่งบ่
<coughs> ด้านนั้นน่ะใส่เหล็กกันเลยได้พี่น้อง ทางนั้นน่ะใส่เหล็กแหละ
เออ เออ
ทางนี้ยังอันใส่เหล็กใส่คานอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้ไปเอาดอกเว้ย
มันนอนกอดหัวเชียงไคเลยพี่น้องเอ้ย
ให้สู้เด้
อย่าเฮ็ดเหี่ยนำทางเลยเด้อ อย่าเฮ็ดเหี่ยนำทางหลายเฟืองนะ ວ່າຊ່າງຊິບໍ່ມາແລ້ວມື້ນີ້. ອອກເບິດຕິເຮີ້ຍ ຜັກເຮົານະ ຫຼືວ່າແນວໃດດຽວນີ້? ຮະ? ຮະ? ພໍ່ແທກເພິ່ນປູກຜັກຫອມເປຫາພີ່ນ້ອງ ກັບຜັກອັນ ຜັກບົວ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຜັກຫອມເປທີ່ຕັດໃສ່ລາບມື້ວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນນີ້ບໍ່ອອກບໍ່?
ອັນນັ້ນນະ ລືມເລີຍ.
ນັ້ນນີ້ອອກຢູ່.
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ບໍ່?
ຜັກອັນນັ້ນກໍປູກໄດ້ເຂົາ
ຜັກອີເລີດນະ
ຜັກນາງເລີດ.
ເອີ ກໍໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ມາແລ້ວ.
ມີເລີດ ຜັກຂາວທອງມັນຍັງປູກບໍ່ໄດ້.
ຜັກທອງຍັງບໍ່ມີ.
<coughs> ເຂົາວ່າຊິໄປໜີບໃສ່ຕະຂ້ອງອາບນ້ຳຫັ້ນນະ. ຂີ້ດຽດເພາະວ່າ
ແລ້ວເຮົາກໍກິນໃບມັນ ອັນນີ້ນະ ປູກໂຕກິນຕົ້ນ ກິນໃບມັນແລ້ວກໍປູກ
ຍັງຢູ່ເດີເຮີ້ຍ ເດີ ຂ້ອຍໄປປາດໃຫ້ອີກເດີ. ຜັກຫອມເປໃນຕູ້ເຢັນໄດ້ແປັບໜຶ່ງ ດຽວໄປປາດມາໃຫ້. ອອກເບິດແລ້ວບໍ່ ໝາກຖົ່ວໝາກແຕງນະ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກເບິດແລ້ວຫັ້ນເດ. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າສວນເລີຍນີ້ ມີແຕ່ຊີ້ນິ້ວ. ດຽວໄປປາດຜັກຫອມເປມາໃຫ້ພີ່ອ້າຍ ມັນກໍເຫງົາມັນ ພວກມັນປູກຢູ່ ຢູ່ຕູ້ເຢັນນະ ມັນປູກ.
ຂອງກະບູນງາມ
ມັນໜິບຢູ່ຫັ້ນ.
ບໍ່ຄອນວ່າຈະເຫງົາກະບູນະ.
ຫຍັງ ຫອມເປນະ? ຫອມເປນ້ອຍນີ້ ຫອມເປໃຫຍ່ນະ ຊື້ມາແຕ່ປາກຊ່ອງ.
ມັນບໍ່ແຊບ ຫອມເປໃຫຍ່ແລ້ວມັນບໍ່ແຊບ.
ເອີ ດຽວໄປປາດເອົາກ່ອນແປັບໜຶ່ງ. ເອີ ເອີ ດຽວຊິຂຶ້ນໄປຫາລາວຢູ່ຈັກມື້. ເອົາ ໄກ່ຄືເຂົ້າໄດ້ນັ້ນນະ. <laughs>
ບໍ່ໄດ້ແຕກດອກ
ອັນນັ້ນເຮີ້ຍ ເຫງົາມັນ.
ມັນໃຫຍ່ ມັນບໍ່ຫອມ. ໂອ້ ອາບູນະ
ຫາກັນກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ຄັກປານຫຍັງ.
ມັນຄົນກໍຈະລອບມັນຊິແລ້ວນີ້
ສອງສາມລອບກໍແລ້ວ.
ກໍມາແລ້ວໃຫ້ລຸງແຫຼຂຶ້ນໄປຫາກູເດີເຮີ້ຍ.
ເຄື່ອງໜ້ອຍດຽວ.
ໃສ່ແລ້ວໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຄືບໍ່ຊື້ມາອ້ອມໃຫ້ມັນເຕັມແຫຼະ ອັນນັ້ນເຮັດພໍກະເທີນຢູ່. ຂ້ອຍໄປຈ່າຍໜີ້ ยายเขียว
ຈ່າຍໝົດແລ້ວ.
ຍັງແຕ່ໂຕ 15 ເສັ້ນນຳຫຼັງນີ້ເດ້.
ເສັ້ນຍັງໃຊ້ອັນຈົດໄວ້ຢູ່.
ຈົດ
ຈົດ
ເອີ ນະ ບິນໃນຖົງ ລວມທັງ 15 ເສັ້ນໂຕຕະກີ້ນີ້ນະ 8,000 ກວ່າບາດ.
ຈ່າຍເບິດບໍ່? ໂຕນີ້ກໍຈ່າຍໄປ 15
ຍັງບໍ່ທັນຂຶ້ນຈ່າຍ ຫາກະຈ່າຍ 6,000 ປາຍ 6,900 6,915 ບາດ ຍັງແຕ່ໂຕ 15 ເສັ້ນນີ້ ຂ້ອຍລວມໃສ່ 15
ຈັກບາດ?
ເສັ້ນ 105 ບາດ.
ບໍ່
เหล็กใหม่บ่
40 บาทบ่
เหล็กโตใดอีกนี่ โตเขาขดนะ แน่ บ่แม่นซะ สิประมาณ 8,000 บ่ทันได้จ่าย ยังว่าจ่ายแต่โตเก่า โต 15 เส้นทันได้จ่าย เว้าบ่ฮู้เรื่องอีแหละ อันนี้ก็ได้
ข้อยถามเจ้านั้นบ่ฮู้ว่ามันจักบาท
ข้อยบ่ทันฮู้แล้ว ลาวไปเว้านำเวียด ผู้เวียดมาเฮ็ดเฮือนลาวยังว่า
ถามมันเนาะเด้อ สิว่า
ว่าสิไปถาม ลาวไปเว้านำแขกอยู่
ชุดก่อนก็
ลาวก็สิเฮ็ดเฮือนพอลาวเว้ย
ชุดก่อนก็เอามา 20 เนาะ
บ่เกี่ยวนะ กับโตสุก่อนน่ะ ไล่แล้วนะยังว่า ไล่แล้ว แล้วเขาไปขึ้นไปเอาอีกนี่ เขาไปขึ้นไปเอา พัดลาวพัดบ่อยู่ ลาวไปขึ้นเทิงพู้น
เออ เข้าใจไล่แล้ว เจ้าพัดบ่จัก ข้อยถามว่าราคาเท่าใด พัดบ่ฮู้
ก็ข้อยบ่ฮู้เนาะ ก็ยังว่าลาวบ่อยู่ บีบมันแน่นแน่
บ่ฮู้ก็คือจ่ายเป็น
ข้อยจ่ายแต่โตก่อนนั่น โต 15 เส้นนี่บ่ทันจ่าย เข้าใจแล้ว
เอ้า โตก่อนมันก็มี 10 เส้น เหล็ก
ราคาเท่าใดเบิ่งเอาเอง อยู่ในหั้นแหละ ของลาวจดอยู่ นั่นน่ะ อีหยังคือบ่ออกเฮ้ย
เหล็ก
ต้นผักชี คือแห้งแท้ หดน้ำได้ได
บาทตัว
แต่ว่า เส้นเท่าใดซะ
เว้ามันน่ะคือว่าเส้น 20 บาท เออ เส้น 40 บาท
เหล็กอันดัดนี่ได้
เออ
จักแล้ว ไผสิฮู้
เหล็ก เย้ 100
ไผสิฮู้
150 บาท
มันจะขึ้นนั่นไปหาลาวไหม คันบ่คักก็ได้
10 เส้นนั้น เหล็ก 10 นี่ 105 บาทนี่ มันเป็น 1,050 บาทบ่
อย่าไปถิ่มนะ สิเก็บเมี้ยน จดๆ รวมเมี้ยนนะเบิดเท่าใด มื้อแลงสิรวม
ถามช่าง เจ้าซื้อเหล็กเส้นเท่าใด
เส้นตัวเราดัดอยู่นะ
เออ เราเคยซื้อ
หำแหล่เอ้ย ให้คนเพื่องขี้แตกอีกแล้วโอ้ย กินหลายขี้หลาย มื้อนี้กินข้าวกับเนียนมะเขือใส่ปลาทูมื้อนี้พี่น้อง ปลาทูอันโตใหญ่ๆ หน้างอหั่นเด้พี่น้อง บ่พ่ออ้าย เส้นเท่าใดซุมเจ้าซื้อนี่นะ
นำพ่อแตก พ่อแตกซื้อมา
บ่แล้วซุมเจ้าซื้อ ซุมเจ้าใช้นั่น
40
โอ้ ยายเขียวคือไล่ให้แพง ถ้าสิไปประท้วงยายเขียวก็เด้อ
เท่าใดซะ
จัก พ่อแขกเบิ่งในบิลคือว่า 55 บาทบ่ ตัวใด เหล็กตัวใด เหล็กซองนี่พี่ พ่ออ้าย เหล็กซองนี่บ่ เขาสิเขียนว่าเหล็กซองนี่บ่ นี่น่ะ เส้น 55 บาทพุ้น สิไปเอาเงินคืนก่อน
ຫຼຸດໜີ້ໄດ້
ฮะ
40 น่ะน้อย ຫຼຸດໜີ້ໜ້ອຍໜຶ່ง
แน่ โอ้ย ก็แม่นความลาวหั่นแหละซะ
เส้นใหญ่
เออ ว่าแต่พ่อบักแท็กหั่นแหละ แม่นความเขาหั่นแหละซะ
ເງິນຕະໂຄງນະ ຫຼຸດໜີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກໍໄປໃຊ້ເລັກນ້ອຍ ປານນີ້ໄປປ່ອຍ ໃສ່ໄປເລີຍ.
ເອີ. ແພນດ້າ ມານີ້ດູລູກ ນະ ນະ ນອນໃຫ້ໂລດ ນອນໃຫ້ໂລດ ໃສ ນອນລົງ ນອນລົງ ອາດ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ສັ່ງເດ້ ສັ່ງເດ້ບັກຫຼ້າ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຄັນແຂ້ວມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຳກັບຫຳ ຫຳນີ້ເນາະ ຫຳນີ້ເນາະ ຫຳນີ້ເນາະ. ຕຸ້ຍແທ້ໆ ພໍເກືອກັບນ້ຳຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງມາເອງເລງເອງເລງ ຂຶ້ນໄດ້ <laughs> ຄັນແຂ້ວ ມາກັນ ມາກັນ ຄັນແຂ້ວ ຍ່າງຈັ່ງຊິບໍ່ເປັນ ມາກັນ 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 ຄັນແຂ້ວ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນເດີ ຂອບຄຸນທຸກຄຳຕິຊົມພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.